เอลี่มาม่าหั่นแล้วนะ อุ้ย <laughs> อ่ะมาม่าหั่นใหม่นะ มาม่าหั่นใหม่นะ <laughs> มาม่าหั่นใหม่นะ ช่วยมาม่าหั่นไหม โอ้ เอามีดไปแล้วมาม่าจะหั่นยังไงล่ะลูกมาม่าใช้ส้อมหั่นดีกว่า อุ้ย เฮ้ย งั้นมาม่าขอมาม่าขอลูก มาม่าขอ ยังกินไม่ได้ค่ะ มันกินไม่ได้ค่ะ ให้มาม่านะคะงั้นมาม่าหั่นพี่อันปังแล้วนะ มาม่าเดี๋ยวสิยังไม่ทันหั่นเลย อุ้ย อุ้ย เอ้ย มาม่าหั่นแล้วนะ เดี๋ยวจี้ยังไม่ได้หั่นเลยมาม่าหั่นแล้วนะคะ อุ้ย <laughs> มาม่าหั่นใหม่นะคะ ช่วยมาม่าหั่นหน่อยนะ one two three <laughs> ขอได้ไหม ขอได้ไหม tomato เนี่ยขอได้ไหมอ๋อขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาม่าหั่นให้นะคะ อ๋อเอลิจะชิมอย่างอื่นใช่ไหมลูก เอลิเป็นคนกินเหรอลูก ขนมอร่อยไหมขนมปังอร่อยไหมมาม่าหั่น tomato นะคะ เอลิ one two three อุ้ย